วัดหนอง ที่ก็จะมาอยู่ในวัดหนองพระทรายนะ แล้วก็ นี่เขาคนทำแมปเขาจะชื่อว่า หลวงพ่อคม นี่ก็เป็นในตัววัดของก็เต็มเลยสร้างได้แค่นี้ ตรงนี้ก็ที่เผา ลืมชื่อแล้วว่าเรียกอะไร ก็ค่อนข้างสวยดี นะเดี๋ยวไปที่แมปต่อไปกัน แมปนี้จะชื่อว่า City Enthusiast Price อืมปรับปรุงรถไฟแป๊บ ได้แล้วได้แล้วจ้า ต่อไป ไปในเมืองกัน ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันกับ ร้านกาแฟแล้วก็สถานีดับเพลิง นี่ก็เป็นสวนขนาดย่อมๆ นี้ลานกีฬาบาส ก็ไม่รู้นะทำไม ทำทางเข้าอย่างนี้ ไป ไปที่อื่นกัน นี่ก็คือโบสถ์ที่เมืองแห่งนี้ ตึกรามบ้านช่อง ร้านตัดผมตรงนี้ ตึกตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยหรือบ้านคุณก็ไม่แน่ใจ มาบัก ก็น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยแหละ ต่อไปตรงนี้ถนนปิดไม่ที่จอดรถอันใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นที่จุดเกิดเก่า เวลาขนาดกว้าง ผมเติมรูปปั้นเข้าไป ก็ทำอย่างนี้แหละ ท่อเข้าไปอีกที่หนึ่ง ดูไหม อ๋อ ส่วนอีกที่หนึ่ง แล้วก็ร้านขายของ หรือไม่ก็ น่าจะเป็นคาเฟ่แหละนะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ น่าจะเป็นโรงแรมจริงแหละ เขตก่อสร้างตรงนี้ แล้วก็ลืมไปเลยว่ามีชิงช้าตรงนี้อยู่ด้วย มีชิงช้าตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ อันนี้เป็นของที่อยู่ในเกมอยู่แล้ว ต่อไปก็ไปที่แมปต่อไปกัน นี่ก็จะเป็นแมปที่ผมกับเพื่อนอีกคนสร้างกันสองคน สร้างตามเกม Identity V เลย นี่ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟปกติมันปั่น แต่ในเกมนี้ไม่มีระบบก็ใช้ระบบนี้แทน ยิงให้นี้มันระเบิดครับ เสียงเกมอาจจะดังหน่อย ช่วงนี้ก็ฝนตกหน่อย นี่เพื่อนบอกว่าเป็นลูกอะไรสักอย่างที่อยู่บนถนนน่ะ นี่ก็จะเป็นตรงที่เขาไว้หลบกันนะ จุกอะเขาเรียกว่าจุก สิ่งกีดขวาง เครื่องอีกที่หนึ่ง ปกติมันจะมีห้าเครื่องแต่แบบนี้เล็กก็เนาะ ใช้แค่สี่เครื่องก็พอแล้ว เพื่อนก็ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะ ศาลเจ้าโรนัน ดอเด็ก ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลัวโดนแบนครับ รถตรงนี้มันจะมีไฟหน้าที่มันส่องสว่างมา เพื่อนก็เติมของเข้าไปให้ นี่ก็เป็นโซนโรงงานที่สามารถจูกได้อีกที่หนึ่ง กระโดดลงจากล่างหลังตรงนี้ได้ แล้วก็เครื่องปั่นไฟอยู่ที่ที่หนึ่งตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ลืมไปเลย ตรงนี้สามารถกระโดดลงมาได้เหมือนกัน ไปลงไปข้างล่างกัน ตรงนี้ก็ถ้าทุกคนจำได้ก็มันจะมีตรงแท้งอยู่เนี่ย อยู่ใหญ่ ก็จะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้ จริงๆเขาจะเรียกว่าเครื่องถอดรหัสกัน ก็มีแค่นี้แหละ กดประตูทางออกกัน ปกติมันจะอยู่ฝั่งขวาแต่ผมย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่ามันตรงกับสายพอดี กดอย่างนี้ใส่รหัสเสร็จปุ๊บกดปุ่มสีแดงข้างบน ใช้เรียบร้อย นี่คือปลดล็อกแล้ว ยังไม่ได้สร้างทางตรงนี้ครับ ของมันใกล้จะเต็มแล้ว เกลียดสร้างด้วยครับ ก็มาต่อกันที่อีกแมปหนึ่งแมปหาดบางแสนนะครับ ขอต้อนรับสู่หาดบางแสน ด้วยความยินดี Welcome to บางแสน Beach นี่ก็ข้าวฟรีแจกข้าวที่ผมสร้างเข้ามา ห้องน้ำแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่น รีสอร์ทตั้งอยู่ตรงนี้ สำหรับก็จะมีแค่นี้นะครับของ ไอ หาดบางแสนเดี๋ยวจะมีตัวเต็มนะครับ นี่ มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ที่ซื้อห่วงยางตรงนี้ ก็มีจริงแหละครับ ที่ซื้อห่วงยาง ห้าบาท ไม่ อ่า นี่ก็คือตัวเต็มนะครับ แต่ตรงป้ายมันอาจจะไม่มีตัวอักษรเพราะว่าสังเกตนะครับของมันจะเต็ม ทีนี้เราจะไปตรงอื่นกัน ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้ก็ขยายขึ้น เขาก็ทำแบบสวยดีนะครับ คนที่เขาทำชื่อว่าหลวงพ่อคมนะ นี่ก็จะเป็นรีสอร์ท ตรงนี้เลยรีสอร์ท นี่ก็จะเป็นป้าย ของเต็มนะครับ เลยทำได้แค่นี้ ตรงนี้ก็จะมีโมเดลเรือรบที่ คนที่ชื่อว่าเทนเขามาสร้างไว้ เป็นแค่โมเดล นี่ก็จะเป็นชายหาด แล้วก็เรามาต่อกันที่ตรงบ้าน ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะ ก็เป็นบ้านตรงทะเลแหละ แล้วก็เรือใบ ผมเคยไปเล่นอยู่แล้ว ผมเคยไปเล่นมาแล้ว ก็คือเรือเอียงมากเลยนะ เอียงจัดๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่านะ แม่เดี๋ยวเราไปที่แมปสุดท้ายกัน สำหรับแบบนี้ก็จะเรียกว่าเมืองใต้พิภพนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเขาใช้โปรแล้วก็ผมให้เพื่อนผมไป เอ่อ โดดลงไปล่างๆ ข้างล่าง มันเป็นโปรฟรีครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ใช่ของ เอ พี เค Admin ก็นะ ถ้าเรียบร้อยพอเสกจุดวาร์ปปุ๊บ แล้วก็มาทำต่อ วาร์ปบักนะครับ จริงๆมันต้องแช่แข็งไว้ ให้มันไม่ เกิดหน้าโรงพยาบาล นี่จะเป็นทางที่ยาวมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้เครื่องบินแล้วกันครับ อ่าผมมาถึงเมืองแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นทางยาวๆตลอดทางที่ผมมาเลย ผมได้ทำการลงจอดแบบ ไม่ให้ตกแมปนะครับ ครับบูม มาถึงแล้วนะครับ มือก็จะฟักๆหน่อยนะครับ มันตกมาใต้แมปแล้วก็ระยะทางยาวๆ อันนี้ก็จะเป็นเมืองนะครับ อันนี้อันแรกที่ผมสร้าง แล้วก็เอาเพื่อนมาสร้างให้ เพื่อนที่ใช้ปูนั่นแหละครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหญ้ารับรองไว้ไม่ให้ตกครับ ก็จะเป็นน้ำแล้วก็ตึกรามบ้านช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่กักกันไม่ให้รถตกจากแมปเพราะว่า มีคนจะใช้รถมาแล้วก็พอถึงสุดทางก็จะแบบพุ่งมาแล้วก็ตกแมปเลยครับก็เลยสร้างกำแพงกันอย่างนี้ อย่างมากก็รถระเบิดนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาผ่านท่อตรงนี้ แล้วก็เข้ามาในตัวเมือง อ่าสำหรับแมปสุดท้ายก็จบไปแล้วนะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิด อยากได้แมปนี้ก็มาที่เซิร์ฟเอเชียนะครับ ผมจะคอยเปิดแมปเลยก็ได้ แต่ผมไม่รู้พวกคุณจะเล่นหรือเปล่า ผมเจอชื่อฟรีสไตเลอร์กับกับข้าวมีม สองพันยี่สิบ คือผมได้ในสองชื่อนั้นครับ ผมจะใช้กับข้าวมีม สองพันยี่สิบ ชื่อนั้นก็ ตอนที่ผมโดนเตะแหละ เพราะเขาคิดว่าผมเป็นฝรั่ง ไม่ใช่หรอก ผมเป็นคนไทย ก็ ไปครับ บาย